สวัสดีครับนี่วันนี้มาพบกับผม ช่อง หมาโจออม Channel ตอนนี้ผมอะผม ผมจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับ ส่วนใครยังไม่รู้ก็ตามตามตามผมครับ แรกผมก็จะเล่นหมดนี้เลย แต่ไปเดอร์แมนผมก็จะเล่นหมดอะไรเงี้ย คุณชอบโหมดอะไรคุณก็กดเข้าไปเลยครับ ตุ๊ดผมเนี่ย ผมเนี่ยชอบชอบไปครับผมอะสมมติผมชอบโหมดนี้ใช่ไหม แล้วก็กดตรงไปตรงนี้เลยครับโหมดที่มันเป็นรูปหนูสีสีเหลืองอ่ะแหละ ผมผมกดเข้าไปได้ใช่ไหมคุณตรงข้างล่างเลยเนี่ย ข้างล่างตรงที่มันเป็นสีเขียวคุณกดเลยครับ มันเปิดคุณก็รอสักครู่นะครับ แล้วมันก็เข้าให้พวกแล้วมันก็เข้าให้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แล้วกดตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ปล่อยขึ้นไป เราสามารถเป็นเหมือนสไปเดอร์แมนได้ นะครับ แล้วก็เหมือนสไปเดอร์แมนอ่ะอันเนี้ย คุณกดตรงที่มันเป็นรูป เป็นรูปลบอะครับเป็นรูปลบแล้วคุณก็ มันก็จะขึ้นไปให้เลยเอ้า ใครทำผมอ่ะเฮ้ย เงี้ยว ทุกคนเมื่อหายบุคงบัก เอาเพื่อนเราเป็นไรอ่ะเพื่อ เราก็กดไปเรา เราห้ามเหยียบครับถ้าเราเหยียบเราจะโดนอย่างนี้ นี่ เหมือนเพื่อนเรานะครับ ตุ่มนี่นะครับตุ่ม ตุ่ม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 นะครับ เราก็จะเป็นอย่างนี้เลยถ้าเราเหยียบพวกนี้ นี่เงา ไอ้ตุ่ม ตุ่ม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 โอ้ตุ่ม ออกมาข้างนอกแล้วครับ ในตรงนี้เราก็กระโดดลงไปให้เลยครับแล้วก็ เราก็เหมือนจมน้ำ แต่ผมจะสอนตอนนี้ผมกำลังสอนคุณเล่นอยู่ครับ คุณอยากเล่นโหมดไหนครับ เช่นโหมดนี้คุณอยากเล่นคุณก็กดเข้าที่ผมตามบอกเลยเดียว ก็ ถ้าคุณอยากโหลดเกมนี้คุณก็ไปโหลด อยู่ตรงที่มันสามารถโหลดเกมได้ ถ้าคุณอยากโหลดเกมนี้นะ คุณก็โหลดได้เลย ใต้คอมเมนต์ผมก็ไม่มีนะ ใต้คลิปเนี่ยผมพูดไม่มีนะผมทำไม่เป็น ผมเพิ่งถ่ายคลิปเพราะเราก็โหลดกระโดดลงไปตุ้ม เหมือนเราจมน้ำอยู่ แล้วก็จมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ต้องออกแล้วครับ ก็จะผมจะตอนวิธีกดออกครับ ก็ตอนไม่ได้แล้ว แล้วผมจะ สอน วิธี ดาวน์โหลดเกมนี้นะครับ แล้วกดออกก่อน นี่ผมมีเกมทั้งหมดตรงนี้ใช่ไหมคุณอะ อย่างนี้ตัวเกมคุณคุณก็เลื่อนลงมา นี่คุณเห็นตรงนี้ไหมครับเพลาโตนะครับ คุณกดเข้าไป อย่างนี้ฮะ คุณก็พิมพ์ว่า นี่คุณก็พิมพ์ว่า Roblox นะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ แล้วเราอ่ะต้องกดตรงนี้ ตรงเขียวนี่นะครับ แล้วเราก็จะโหลดได้แล้วเราก็จะเล่นได้นะครับ แล้วเนี่ยครับ พอเข้าก็เป็นหน้าตาในตี จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อืมเดี๋ยวยังไม่จบคลิปเลยครับ เราต้องมาเล่นโหมดนี้ด้วย ผมก็ไม่เล่น ก็จบคลิปเพียงเท่านี้กัน